ไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะเรื่องที่เอื้อยเกริ่นไว้นะคะสาวใจเด็ดคนหนึ่งค่ะเขาไปกัดลิ้นช่างคนหนึ่งช่างคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ
อืม
ก็จะมาซ่อมแซมบ้านให้แต่ว่าจะมาข่มขืนเธอค่ะเธอก็เลยต่อสู้แล้วก็ขัดขืนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจโรงพักบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะรับแจ้งเหตุว่ามีชายคนหนึ่งพยายามข่มขืนหญิงสาวภายในบ้านชาวบ้านนี่ก็เลยช่วยกันจับกุมคนก่อเหตุไว้ได้ค่ะอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาในตำบลแพรกษาที่อำเภอเมือง
อืม
มาซ่อมแต่กี่โมงอะ
สมุทรปราการนะคะ คนก่อเหตุคือนายธนดิตเทียนนาวาอายุ
ฮะ อยู่ข้างล่าง
42 ปีแล้ว
มาทำอะไรครับลุง
ก็โดนชาวบ้านค่ะช่วยกันจับมัดมือแล้วก็
เก็บงานอะไรอะ
ใบหน้าเขาก็บวมปูดนะคะเนื่องจากว่าโดนรุมประชาทัณฑ์ด้วยบริเวณลิ้นค่ะมีบาดแผลจากการถูกกัดจนบาดเจ็บแล้วก็พบรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีขาวก็เป็นรถของผู้ต้องหานี่แหละเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นหญิงวัย 40 ปีก็อยู่ในอาการตกใจแล้วก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็รู้จักกับนายธนดิตนะรู้จักกันมากว่า 10 ปีแล้วด้วย
อืม
เนื่องจากว่าธนดิตคนก่อเหตุเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างไฟอยู่ที่บริษัทมาก่อนจนกระทั่งธนดิตก็ลาออกไปแต่ว่าตัวเองก็ยังมีเบอร์ของธนดิตคนนี้อยู่ต่อมาตัวเองก็ลาออกจากที่ทำงานเนื่องจากตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็เลยติดป้ายประกาศขายบ้านหลังนี้แล้วก็เริ่มเก็บของออกไปแล้วบางส่วนจากนั้นด้วยความที่ไว้ใจค่ะแล้วก็รู้ว่าธนดิตเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าก็พอที่จะมีฝีมือด้านช่างอยู่บ้างก็เลยโทรหาธนดิตคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะเข้ามาเก็บงานที่เกิดจากรอยแขวนเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะขายบ้านไงจนงานเสร็จค่ะธนดิตเนี่ยเขาก็ขอตัวออกไปซื้อเบียร์3 ขวดเล็กมานั่งดื่มกินที่ห้องโถงชั้นล่างแล้วก็ชักชวนเธอพูดคุยกันตามประสาเพื่อนที่เคยรู้จักกันมาจนเวลาผ่านไปอยู่ๆธนดิตเนี่ย จู่โจมเข้าโอบกอดแล้วก็พยายามลากเธอเข้าไปในห้องน้ำค่ะเธอก็พยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ว่าจังหวะที่ธนดิตกำลังจูบที่ปากของเธอนะเธอก็เลยใช้ฟันเนี่ยแหละกัดที่ลิ้นของธนดิตอย่างเต็มแรงนะคะแล้วก็เอาชีวิตรอดหนีออกมาขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ช่วยกันจับตัวธนดิตคนก่อเหตุเอาไว้ได้
มาซ่อมแต่กี่โมงอะ ฮะ อยู่ข้างล่าง มาทำอะไรครับลุง
เพื่อนบ้านเนี่ยที่อยู่ใกล้กันเล่าให้ฟังด้วยนะว่าขณะที่ตัวเองแล้วก็สามีกำลังขายของอยู่แถวหน้าบ้านผู้เสียหายวิ่งออกมาหาเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยมันจะข่มขืนหนูขณะนั้นก็พบเห็นคนก่อเหตุค่ะวิ่งตามหลังผู้เสียหายออกมาแล้วก็รีบขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเพื่อที่จะหลบหนีแต่ว่าจังหวะนั้นนะคะตัวเองแล้วก็สามีก็เข้าไปดึงกุญแจออกจากรถแล้วก็พยายามล็อกตัวคนก่อเหตุแต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยหรือว่าธนดิตเนี่ยก็พยายามดิ้นรนขัดขืนนะแต่ว่าขณะนั้นชาวบ้านก็เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาช่วยจับตัวเอาไว้ได้ค่ะนี่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมแจ้งข้อหากระทำอนาจารแล้วก็พยายามข่มขืนส่งสอบสวนกันต่อไปนี่เพื่อนที่รู้จักกันมา
อืม นี่
10 ปีแล้วนะพี่เอก
โอ้โห ยังทำกันได้ นี่ฮะเขาไม่กัดลิ้นขาดกระบุญแล้วฮะ
ค่ะโชคดีที่เพื่อนบ้านก็เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะต้องขอบคุณชาวบ้านในละแวกนั้นด้วยแล้วเธอเนี่ยก็ตั้งสติได้ดีนะ
ใช่ คือบางทีเนี่ยอาจจะต่อสู้ขัดขืนเลยบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเธอก็เหมือนแบบอ่ะทำเป็นยอมให้กัดลิ้น
ค่ะ
ให้กับยอมให้จูบแล้วก็กัดลิ้นเลยนี่นะฮะ
นี่ก็ คือก็ไม่ได้คิดอะไรก็เป็นเพื่อนกันนะมาช่วยเหลือกันแต่ว่าก็มาทำกับเพื่อนแบบนี้นะ
ครับ ตอนนี้ YouTube มติชนทีวีนะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ